นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ศีลสีสินทีมพมพรโมวนแวนวิเศษอันติเลกเตโช ชายันตุภวังชายมังคลานชายามหามงคลอเนกสวัสดี อ่านที่ถูกใช้ศีลจันกำจัดไพลีสตูมพินาศอังคันอาจมงคุณพุทธเป็นบุญแก้วเกิน พฤหัสลำเลิศมหาพลาสุขอินทิยาแว่นวิเศษเสาเป็นเกตแก้วกิ่ง อุตตมังคลาสุนัขขันตาสุมังคลาอุตตมโชง อุตตมโยกอุตตมดิถี อุตตมมหานิธิมหาสขีพิลานด้วยอำนาจอันลือสาฟุ้งขานทั้งหลาย หมายมีนักปราชญ์แหลมปูโลหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมาพลังพร้อมเถ่าแก่มานั่งล้อมสารทุการ นะ บริวารลายเหลือลังมาหุ้มนั่งอยู่ สนลอนตาสะอ่อนบุญลายลากบ่พันภาคไปไกล มาหุ้มใจ สูงสื่นย่อโยกยืนมงคลให้เป็นผลแผ่สร้างถูลาอ้างแผ่ความดี รวมกันมาการทำลาบาสีเพื่อให้เป็นมังคลาดีอันวิเศษ ปาลบเหตุแห่งการเกษียณอายุราชการของท่านผู้อำนวยการท่องสมสมลำท่านผู้อำนวยการสมศักดิ์ศรีมาชัยคุณครู่สง่ามปาวิลันคุณครู่ดุษฎีสมสวย คุณครู่เสริมสุขแสงสีคุณครู่บานเย็นจิตปีนาคุณครู่ลิขิตเชิดบุญเรื่องแรงคุณครู่บัวบานผู้ดวงจิตได้อุทิศทำความดีสร้างก่อเป็นเหล่านองของลูกศิษย์ทั้งหลาย ทั้งหญิงชายมากล้นความอดทนท่านมากยิ่งสรรพสิ่งเสร็จสมสร้างดังใจตั้งปองประสงค์ ทำลงคุณความดีไว้ใจเสถียรคงมั่นแก่นได้เป็นแผ่นแม่พิมพ์งามได้ทำตามอุดมการณ์อันสูงยิ่งเสียชัยยิ่งได้สำเร็จก้าวหน้ามาแล้วกะลวงหลาย จึงได้หยับย่างย่ายถอนทายทางเที่ยวว่างไฟเลี้ยวคืนหลังตั้งแต่งเข้าเคยเพี้ยนพำเป็นประจำแต่เก้ากี้สิส่วนเดียวเอาใจใส่ ครอบอยากให้ศิษย์นั้นได้ส่งให้ใหญ่เป็นคน สิแดดฝนหรือทนฮ้อนคู่กระสนบ่ทิมควงจิตวิญญาณอันใหญ่หลวงความหักหวงของคู่นั้นสูงค่าเกินกว่าคำนับว่าลุล่วงล้ำกำกว่าอายุมีได้ทำดีแผ่มผลสร้างคนมีคุณค่าพัฒนาให้สูงขึ้นสิทธิ์ได้ยืนได้เติบใหญ่ เป็นพระลาคู่ทรงให้สิทธิ์ได้ว่าใหญ่โต เป็นตำรวจหมวดโก้เป็นพลโททหารใหญ่เป็นข้าราชการของไทยเป็นคนขายพอข้าวานิชนันกว่ามีเป็นคุณหมอว่านี่เป็นพิธีกรสอนสั่งเป็นพระสงฆ์ในศาสนาเป็นคนดังในเมืองฟ้ามาแล้วกะลวงหลาย จวมจนศิษย์แยกย้ายตามสายงานการก้าวล่วงคู่กะก้าวล่วงเข่าอายุเท่าหอดลักหกหอดไว้กกโง่โค้งปงวางทางอวยถึงเวลานั่งรวยทั้งศีลท่านท่านสมสั่งปางกี้สิทรงผลนะศิษย์เป็นกกยืนต้นตั้งเทียงทะลงคุณได้พี่ดอกใบบุญแผ่มพระคุณคู่หนุนสร้างท่านจึงสมคำอ้างปูชนีมีคุณค่า ความอุตสาห์ที่เพียรสร้างสมอ้างว่าเป็นคู่ เกษียณการได้รับหูคุณธรรมท่านถึงเที่ยงอุดมสุขใจพ่อเพียงเสบียงบุญหนุนคำนำทางท่านสมประสงค์ จากดำรงคุณค่างกสินาตั้งแต่ซื้อ คุณความดียังยึดถือยังคงคือตั้งแต่เข้าเก่ากีแต่ก่อนมาเกษียณเสริมคุณค่าสินสยายังนบอยู่ คำวางคู่บ่มีไว้บ่พันตายไปจางล่างของคู่นี้นิดนิรันดร์ คำเกษียณว่านั้นเป็นเพียงแค่อายุนามคุณความดียังทะลุคุณเป็นคู่ยังคงค่าให้โอสีสง่า มีอายุยืนนานเป็นหมโพใบล้านแผ่ใบหนามาเหลื่อมเลือง เกียรติคุณยังคงเฟื่องกระเดืองน้ำบ่ขามย้อ นคุณความดีสถาพล สถิตถึงคุณคู่ทัน ทุกวันวีมลาถอย อายุยืนจวบหอดห้อยความล่าลอยบ่ถามหาเป็นเทวะของลูกศิษย์ได้พินตามคำสอนท่านนะขอพลาบุญทั้งหมดนั้น นะของคุณครูได้สร้างกอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดหนอหลอมมาเป็นเดชาแก้ว อวยพรให้ นะแม่น คุณครูทรงพรให้ นะแม่น คุณครูเนื้อ เอ้ยเด้อเด้อว่ามาเยอะขวัญเอ้ยขวัญท่านมาถึงแล้วแก้วแก่นให้สดสีแน่เด้อวันนาผิวให้สดใสพองละไม่ละมุนเหนือท่านผู้เหือสำเภาแก้วสีน้ำแนวได้เมื่อสวนพระลาบุญหนุนยิงล้วนเที่ยวส่วนบ่นายหนี นับตั้งแต่มือนี้ให้มีโชคมหาชัย ปูแน่เดือ นึกแนวใดให้สมหวังดังมโนขันหมายแม่นนะบุญนำแหนแนะนำหอยอันนำห้อยสุบาทยัง ปูแน่เดือหวังสิขินก่อสร้างหลายทางว่าปองแป้ว ขอให้เป็นดังแก้วลำคามผู้คุณเมืองขอให้เฮืองโมลีทรงคดีใสแจ้ง พลาแหงบุญล้นงามวิมลก้องคามเป็นโพไซใบหนาศิษยาได้เพิงสนคนงอว่าทั่วแดนทั่วทุกโขงเขตแคว้นแดนปองธรณีได้เพิงเสียใบบุญพร้อมปังคุณผู้บุญลำ ขอคุณพระพุทธให้นำกำเนืองคุณพระธรรมเนย ให้นำทรง คุณพระสงฆ์องค์ยอดเยี่ยมให้เทียมข้างอย่าห่างคิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฤทธิ์ยอดยิ่งสถิตอยู่นอแดนใดจงประสินพระพรชัยกระดังใจหมายมุ่ง นำพระดวงผลให้กระสดใสนอทวนทว ม ห่มโพใส่ใบปงพัวโอ้ยปลายดวน แม่นสูงสูงพดุงคำแม่นสู่ทางพลาสาง จง เจริญ เอ้ยเด้อเด้อว่ามาเยอะควันเอ้ยสิทธิ์จังได้ทรงอยู่บูชาคู่สุบาทยังเป็นเครื่องสีน้ำทางเป็นพลังก้าวหน้าพลาทันได้ทรงสีเป็นกุศลปุนแปงดีเลิศค่าจึงจัดผ้าพันใบสีวิจิตรดีศีลสัมภาษตั้งเหนืออาจแทนบูชา จึงได้ค้นขวายหาสัพพะอาหารมีทั้งของหวานและของข้าวมีข้าวขาวและไข่ต้มมีกล้วยส้มนานามีทั้งกาบกุลาไก่ตัวผู้อ่องแต่งใส่โตกสวยรวยงามอวยห้วยเลิศแล้วเศร้ากองแก้วใส่พางขวัญสัพพะอาหารมีหลายหลาง หาได้มา ปามวนมานแต่งใส่ พัง ปาไว้ ถึงเสือตั้งแม่นเมื่อยามดี มีสีใสบ่เศร้า มาบัดนี้ก็จึงได้ไปอาลาน ทาน เอาอาจารย์เจ้า ผู้ฉลาด มานั่งสารเอิญเชิญขวัญวาสี เสียง วันสีสีมือนี่แม่นมือสันวันนี้เป็นวันดีวันเศรษฐีอมุตตาโชง ปาสิทธิโยกพร้อมลักขานาข่อยผู้ตาก็จึงได้มาสู่ข่อยผู้ปูก็จึงได้มาหาตามภาษีภาษาข่อยนี่เป็นผู้เฒ่าสั่งเว้าก้าวเส้นขวัญนะว่า มาเยืง เชิญเอาขวัญทั้งห้าขวัญตาคิว กง กองขวัญเจ้าพัดกาละแม่นภาคบาน โอ้ยนั่นแล้ว ให้เต้า มา ให้เต้า มา ขวัญตกบกก็ให้พากันออกขวัญตกหมอกก็ให้พากันลุงขวัญตกหูก็ให้พากันพ้นขวัญเจ้านี่อย่าได้ไปอยู่ซนในห้วยดอกแก้มปูแก้มปลาว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญผู้เป็นกากนั้นให้เจ้ามาอยู่แม่นไว้ขวัญผู้เป็นวาดและเป็นไอเจ้ามาอยู่หวนเอามีทั้งขวัญผู้เท่าเท่านั้นนายคอยซักไม่ขวัญเท่าตามหลังมาอยู่จุบจุบจุ่มจุบจุบจุ่มว่าเด้อเด้อขวัญเอ้ยมานำทางเส้นคนทองมานำปองเส้นคนทางมานำทางเส้นกวงไม่ควยกวงนำนาบาดว่าน้ำล้นห่วยขอให้ขวัญเจ้า นี่คอยลอย มา เยอะ ให้ขวัญท่านนี่นามามากินซีนป่าโตทองคอนาคให้ขวัญท่านนี่นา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 มากินซีนป่าปากโตทองคอเฮือให้ขวัญท่านนี่นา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 มากินซีนป่าเสือโตทองคอมาว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ว่าดังนั้นแล้วก็จึงบายเอาฝ่ายอ้อมแก้วมุ่งคุณบุญคุณนี้งามดูอาจผูกขวัญลาดเอาขวัญว่ามาเยืม ผูกเบื้องซ้ายขอให้ขวัญของท่านทั้งหลายผู้เกษียณอายุราชการในครั้งนี้นี่มาเยอะขั้นแม่นผูกเบื้องขวาขอให้ขวัญของท่านคณะผู้อำนวยการและคณะครูผู้เกษียณอายุราชการในครั้งนี้นี่อยู่ มาทุกหมู่ทุกองค์มาทุกตนทุกคู่ ก็ท่านเถิน ว่าแล้วตั้งแหกตั้งแต่ในกาละนี้นี้เมื่อนาพวกท่านยาดอยซาเสียสีให้พวกท่านมีตั้งแต่อายุยืนยาวยาได้สั่นมันให้พวกท่านมันปานงามเขากวางมันให้พวกท่านมันปานค้างหมูถอกเทือนมันให้พวกท่านมันปานเทือนสางห้งมันให้พวกท่านมันปานโป่งสังลอมันให้พวกท่านมันปานก้อนหินแดงแข็งให้พวกท่านแข็งปานก้อนหินลาดสูงเทียมอาจเขาสะเมนใหญ่เพียงต่อขวัญของพวกท่านนี่ยาได้หักใหญ่เพียงหลักขวัญของพวกท่านนี่ยาได้ก้นยาได้มนเหมือนตอง อย่าได้มองเหมือนเท่าอย่าได้เก่าเสียเสียงให้ ท่านผู้อำนวยการท่องสมสมลับท่านผู้อำนวยการสมศักดิ์ศรีมาใช้คุณครูสง่าปาวิรัต คุณครูดุษฎีสมสวยคุณครูเสริมสุขแสงสีคุณครูบานเย็นจิตปรีดา คุณครูลิขิตเชิดบุญเรื่องแรงคุณครูบัวบานผู้ดวงจิตที่ได้มีพิธีบายศรีสู่ขวัญในมือนี้ มีตั้งแต่อายุวันนั่ง มีสุขขังพลังเนื้อ ขอให้ตั้งเที่ยงมั่น โดมทาน จงเจริญ เด้อ สัพเพพุทธามพลปตามปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสโสอัทลโทสุกิโตวิลุนโหพุทธศาสเนอโรโคสุกิโตโหหิสหสเบหิยาติภิ